สวัสดีค่ะ สาธุ และอนุโมทนา นะคะ กับทุกท่านเลย ทุกๆครั้งทุกๆโอกาสที่ได้มาที่วัด พุทธบารมีแห่งนี้ ก็จะมีเหตุการณ์ ที่พิเศษพิเศษจะทุกครั้งไปนะคะ ซึ่งว่าจากที่ตอนแรก ทางวัด ของพุทธบารมีที่เยอรมันได้จัดหาสถานที่ ถ้าดิฉันจำไม่ผิดก็น่าจะ 7 ปีหรือ 8 ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งว่า ได้มีสาขาของวัดพุทธบารมี เนเธอร์แลนด์ วัดพุทธบารมีนั้นมีอยู่หลายสาขานะคะ โดยเฉพาะที่ประเทศเยอรมัน หลายที่มากเลย และการทำกิจกรรมพิธีกรรม ก็จะเป็นการที่ร่วมมือกันระหว่างสาขาต่างๆของวัดพุทธบารมี น่าเลื่อมใส ซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่ดีมาก ไม่ว่าจะไปร่วมงานบุญของวัดพุทธบารมีที่ไหน ก็จะได้กราบพระคุณเจ้า ในครั้งเดียวกันหลายๆรูป วัดพุทธบารมี ที่เมืองมุสกนาวแห่งนี้ตั้งอยู่ทางเหนือของประเทศเนเธอร์แลนด์ ติดๆกับเมืองใหญ่นะคะ ก็คือโครนิเงิน แล้วก็เป็นหนึ่งในวัดไทย ในเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีด้วยกันอยู่ 4 ที่ ตรงนี้ก็มีความเป็นพิเศษนะคะ ก็คือว่าวัดเนี่ย เดิมแล้วจะเป็นโบสถ์คริสต์ แล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนพัฒนามาเรื่อยๆ จนตอนนี้นะคะ ก็ได้เห็นกันอย่างชัดเจน เริ่มแรกตรงนี้เนี่ยนะคะ คุ้นตากันมากว่าเป็นยอด ของ โบสถ์คริสต์นะคะ แล้วก็เมื่อก่อนช่วงโควิดนะคะ 2 ปีมาแล้ว ได้มีการยกลงมาข้างล่าง เพราะว่าตอนช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย มีพายุ พัดแรงมากเลย แล้วก็ด้วยที่ว่ามีอายุยืนยาวนานแล้ว เกรงว่าจะหัก โค่นล้มลงมาก็เลยมีการ ยกลงซะก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งไว้อยู่ตรงนี้ ซึ่งในวันนั้นดิฉันก็ได้มาสังเกตการณ์ด้วย แล้วก็เป็นเหตุการณ์อะไรที่แบบโอ้โหเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของทางด้านสถาน โบสถ์ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นว่า มี การเปลี่ยนแปลงคือในเมื่อว่ายกยอดโดมลงแล้วเนี่ย แล้วก็เพื่อเป็นการประกาศนะคะ ว่าตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติ ของพระพุทธศาสนา ก็เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็มีการปรับ มีการซ่อมแซมนะคะบูรณะปฏิสังขรณ์โดยเฉพาะของส่วนที่เป็นหลังคานะคะซึ่งว่าก็อายุ ยืนยาวนานก็จะเหมือนกับยอดโดมตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการซ่อมแซมปฏิสังขรณ์เป็นอย่างมาก ในส่วนของตรงนี้ ที่เปลี่ยนแปลงที่ฉันทราบก็คือว่าอย่างที่มีอาคารเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ได้จัดซื้อนานแล้วนะคะโดยเดิมเนี่ยเป็น ที่พักของ ท่านบาทหลวง และทางวัดก็ได้จัดซื้อ แล้วก็ได้มีการปรับแต่งในตัวอาคารนะคะสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมก็จะได้พักกันในนั้นด้วย แล้วก็ในส่วนทางด้านหลังนะคะมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าท่านสนใจให้มาดูด้วยตัวเองดีกว่านะคะก็จะได้เดินชมรอบๆบริเวณกว้างขวางมากแล้วก็สะอาดเป็นระบบระเบียบนะคะทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก ดิฉันมาทุกครั้งก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ท่านพระอาจารย์ ท่านพระครูธรรมรัตน์นะคะหรือเรียกกันว่าหลวงพ่อตังท่านก็จะเป็นพระนักพัฒนามากเลยทุกอย่างท่านก็จะนำทำกันแล้วก็จากที่ว่ามีสาขาของวัดพุทธบารมีเยอะใช่ไหมคะก็เลย พระคุณเจ้ามาได้ช่วยๆกันเพราะฉะนั้นภาพที่เราจะเห็น ชินตาก็คือว่า พระสงฆ์นะคะ ช่วยซ่อมทั้งด้านบนด้านล่างด้านข้างทาสีหรืออะไรอย่างนั้นก็ เป็นที่ ขอกราบ อนุโมทนาจริงๆค่ะ และคิดว่าโชคดีนะคะคนไทยในต่างแดนมีวัดอยู่ตรงนี้ส่วนทางด้านเหนือ ของเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเผื่อว่าใครใกล้อยู่ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาทำบุญนะคะที่วัดนี้ได้
สุนาตุเม อันเตสังโฆ โยโสสังเขนะทิจิวเรนะอวิปวาโสสัมมโต สังโฆตังติจิวเรนะอวิปวาสังสมุหนติ ยาสายสมโตขมติ
สวดไม่ได้สมมุติสีมาหรือยังโยมอย่างตอนอีก3 ปีทำไมถึงต้องมาทำวันนี้กันอาจจะสงสัยโดยปกติโดยทั่วไปตามพระวินัยนะโยมนะ การ ที่บางที่ที่ต้องสวดถอนเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นมันเคยเป็นโบสถ์อยู่หรือเปล่า เพราะการที่จะไปสร้างโบสถ์ทับโบสถ์ที่เคยเป็นโบสถ์อยู่แล้วเนี่ยสร้างได้แต่ต้องสวดถอนสวดถอนอย่างที่พระสวดกันเมื่อสักครู่เนี่ยสวดถอนตรงนี้ให้หมดไปซะก่อนเหมือนกับเราวางของมาสักอย่างเนี่ยเรายกไปที่อื่นซะก่อนมันว่างเราถึงเอาของอื่นมาวางใหม่ได้
พิธีกรรมพิเศษวันนี้ กิจกรรมของทางวัดพุทธบารมีก็คือพิธีสวดถอนสีมา ดิฉันเองก็เพิ่งได้ยินคำนี้เป็นครั้งแรกนะคะ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับพิธีกรรมตรงนี้อยู่แล้ว และตอนนี้ก็เป็นช่วงที่พระคุณเจ้าท่าน ฉันอาหารเพลนะคะ แล้วก็ญาติโยมก็ตามอัธยาศัย สำหรับกิจกรรมต่อไปในช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นการทอดผ้าป่าร่วมกัน และหลังจากนั้น พิธีกรรมก็เป็นที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์อีกในขั้นตอนหนึ่งของทางวัด ซึ่งเราก็จะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาของทางวัดต่อๆไปนะคะ เกี่ยวข้องกับลูกนิมิต เพราะสถานที่ตรงนี้จะเป็นโบสถ์หรือพระอุโบสถไทยในอนาคตค่ะ
สักยะมุนีสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมันติกินจิอิดัมปิญาโนวายาวทัสสวิกตมิโต เอตังสติงอจิตยาพระมเมตังวิหารังอิตมาโห เอติจานุปกัมมาสิล